สวัสดีค่ะทุกคน มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าป้าคะพาทำหมวกที่เป็นลายตะข่ายแล้วก็มีแคปหน่อยค่ะ เราไม่มีภาพในหัว ทีนี้เมื่อ2วันก่อนลูกก็มาแบบมามี่ทำถักหมวกให้หน่อยเนี่ยเขากำลังฮิตกันเป็นแบบนี้นะแบบนี้เป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้แล้วก็มีแคปข้างหน้านะแล้วก็ตะข่ายเป็นใหญ่ๆนะลายใหญ่ๆเลยแล้วก็อย่าถักแน่นนะเดี๋ยวมันแข็งทำเป็นแบบย้วยๆนะว่างั้น <laughs> แล้วก็เปิดรูปให้ดูอย่างนี้เริ่มมีภาพมาแล้วแต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างยากหน่อยนะทุกคนมันต้องทำเป็น2ส่วนไงส่วนหนึ่งก็คือส่วนผ้าคลุมผมเนี่ยส่วนผ้าคลุมผมมันจะไม่ค่อยยากนะเราเอาคลิปแรกเนี้ยเป็นผ้าคลุมผมไปก่อนนะป้าก็เขียน pattern มาใช้ไหมอะไรก็ได้เรามีไหมอะไรเราก็ใช้อันนั้นแหละ ขึ้นต้นทำเป็นห่วงนะคะพันไหมขึ้นมาเนี้ยทำเป็นห่วงแล้วก็ขึ้น จะไม่ขยายเยอะนะเอาประมาณนี้แหละมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่จะพยายามอธิบายเพราะว่ามันง่ายๆนะคะขึ้นต้นโซ่ไป6ค่ะเดี๋ยวตกกล้องอีกขี้เกียจถ่ายบ่อยๆขึ้นต้นโซ่6นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2รอบจะเป็นลายพอ2คอนะคะเพราะว่าเราต้องการตะข่ายที่ใหญ่ๆขึ้นนะคะแล้วก็ถอดออกทีละ2ห่วงแบบนี้นะ แล้วก็โซ่1นะคะคั่นด้วยโซ่1แล้วก็พันหัวเข็ม2รอบลงไปในห่วงค่ะดึงขึ้นมาแล้วก็ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะแบบนี้ แล้วก็คั่นด้วยโซ่1เนี่ยนะคะโซ่6แล้วก็ทำลายพอ2คอลงในห่วงนะคะ ทั้งหมด5หลักนะคะรวมกับโซ่ที่ขึ้นต้น6ด้วยก็จะเป็น6หลักทั้งหมดนะคะคั่นด้วยโซ่1นะ ต้องคอยมองกล้องเรื่อยๆนะตกอยู่เรื่อย ถ่ายไปจนเหงื่อตกเมื่อกี้ แล้วพอไปจะไปลงไปตรวจดูมันตกกล้องเยอะ <laughs> มีคนคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะเอ็นดูตกกล้องเจ็บไหมคะป้า <laughs> มีคนล้อ ก็พอมันขยายใช่ไหมแต่มือเราเนี่ยมันไปได้ทั่วใช่ไหมล่ะแต่เราต้อง จ้องอยู่ตรงนี้แล้วบางทีเรามัวแต่ดูงานไงดูงานเสร็จมันก็เอียงเอียงเอียงไปเรื่อยๆตกกล้องโดยเราไม่รู้ตัวนะ พอเสร็จแล้วนะคะหลักการขยายของ ลายนี้นะคะทำง่ายๆนะก็คือตัวขยายเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างนะคะทั้งสองข้างนะทั้งสองฝั่งเราจะใส่ V ไว้นะคะนี่เริ่มต้น V V ไว้ตรงนี้แล้วก็ V ไว้ตรงนี้นะคะสองฝั่งแค่นี้เลยทุกแถวนะคะทุกแถว V ตรงนี้แล้วก็ V ตรงนี้พอขึ้นแถวต่อไปก็ V ตรงนี้แล้วก็ V ตรงนี้แค่นั้นเลยนะคะแล้วมันก็จะค่อยๆขยายออกทีนี้ถ้าใครที่ชอบแบบ สามเหลี่ยมที่มันไม่ตั้งเนี่ยสามเหลี่ยมที่มันกว้างๆมันแบนๆออกแบบนี้นะคะก็ให้เพิ่มตรงนี้นะเพิ่มไปอีกหลักนึงเพิ่มตรงที่เราขึ้นต้นนี่แหละเราขึ้นต้นที่6หลักใช่ไหมเพิ่มไปอีกหลักนึงเป็น7หลักมันจะได้สามเหลี่ยมที่แบนๆออกนิดนึงนะคะลง V ไปที่มุม ขึ้นต้นโซ่7แถวที่2นะคะขึ้นต้นโซ่7แถวแรกขึ้นโซ่6แถวนี้โซ่7พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ลงที่หลักมุมหลักมุม ทำเป็น V โซ่7นี้แทนพอ2คอเป็น1หลักแล้วแล้วก็ลงเป็นพอ2คออีก1หลักมันจะได้คู่กันนี้นะคะลงที่หลักเดียวกันตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่2จากที่แถวแรกคั่นด้วยโซ่1คราวนี้คั่นด้วยโซ่2นะคะจริงๆถ้าต้องการให้สามเหลี่ยมให้รูเนี่ยมันใหญ่ขึ้นสามารถเพิ่มเป็นโซ่3ก็ได้ผืนมันก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะตามรูที่เราต้องการเลย เพราะว่าปกติแล้วถ้าป้าถักลายสามเหลี่ยมลายรูๆแบบเนี้ยลายตะข่ายเนี่ยป้าจะถักแค่โซ่1แล้วก็ F1 โซ่1 F1 โซ่1 F1 มันจะเป็นตาข่ายที่รูเล็กๆอ่ะสามารถทำเป็นกระเป๋าได้เพราะว่าพอรูมันเล็กจะใส่ของแล้วมันไม่หล่นไง ก็จะเป็นโซ่1 F1 ถ้าทำกระเป๋าเนี่ยรูมันจะใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้ก็คือโซ่2แล้วก็คอ2คอนะคะโซ่2โซ่ก็ไม่ต้องแน่น โซ่2แล้วก็คอ2คอ โซ่2แล้วก็คอ2คอ บางทีเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะวัยรุ่นนะ แต่ลูกป้าก็เลยวัยรุ่นมาแล้วแหละแต่ว่า เวลาโซเชียลฮิตอะไรก็ฮิตไปกับเขาด้วยนะ หลักสุดท้ายเราก็จะเพิ่ม โซ่2แล้วก็เพิ่มลงไป V ที่หลักมุมนะคะอีกหลักหนึ่ง เป็นการขยาย พอจบแถวแล้วนะคะก็ขึ้นโซ่7แล้วก็พันหัวเข็ม2รอบแล้วก็ลงที่หลักมุมเป็น V เหมือนเดิมนะคะ V ก็จะอยู่ใน V เริ่มต้นจากแถวที่2แล้วก็3 4 5ไปเรื่อยๆนะคะเริ่มต้นลงหลักแรกลงที่มุมก่อน นี่นะคะก็จะเป็นโซ่7เป็น1หลักแล้วก็ลงหลักมุมอีก1หลักแล้วหลักอื่นก็ลงอย่างละ1อย่างละ1ขั้นด้วยโซ่2ไปเรื่อยๆนะคะลายมันก็มีแค่นี้เลยแล้วมันก็จะค่อยๆขยายขึ้นนะคะ